ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้นะคะชุดนี้จะมาเอาใจสายเลิฟกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักมาดูกันค่ะว่าความรักในครั้งนี้ของคุณ จะไปต่อได้ไหมหรือต้อง พอและจบลงเพียงเท่านี้นะคะใครเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้แล้วมันตรงใจกับสิ่งที่คุณอยากจะรู้ในใจของคนที่คุณรักนะคะมาดูพลังงานของไพ่ชุดนี้กันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณถ้าคุณดูจนจบนะคะแปลว่าพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดนะคะ ขอ5ใบกันแล้วกันเนาะ5ใบค่ะพลังงานใบแรกบอกว่าว้าว Devil นะคะ Devil หมายถึงความอึดอัดใจนะที่ผ่านมาคุณมีปัญหามีเรื่องอึดอัดใจกันตลอดนะคะแฟนคุณบางครั้งก็ออกนอกลู่นอกทางอยู่เสมอนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อและหัวรั้นกับคุณมากๆบางทีไม่ค่อยมีเหตุผลที่จะรับฟังอะไรคุณเลยมีความรู้สึกอึดอัดนะคะบางครั้งมีเขาอยู่อยากปรึกษาอยากพูดคุยอะไรกันแต่พอพูดคุยไปแล้วความคิดเห็นทุกอย่างมันเป็นต่างไปหมดนะคะก็เลยรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาแบบยาวนานนะคะพี่หมอเห็นพลังงานเนาะมาดูกันค่ะแต่คุณยังรักกันอยู่นะขึ้นไพ่3ถ้วยกอดเอวกันอย่างนี้ถึงจะมีปัญหากันไม่เข้าใจกันแต่จริงๆยังห่วงกันนะ มีอะไรคุยกันไม่ค่อยเข้าทางเดียวกันหรอกไปคนละทิศคนละทางแต่ผลสุดท้ายถ้ามีปัญหาเดือดร้อนก็ยังช่วยกันอยู่นะก็ทิ้งกันไม่ได้ตัดกันไม่ได้นะคะพลังงานเป็นแบบนี้อึดอัดใจแต่ตัดกันไม่ได้ค่ะ The Sun นะคะพี่หมอเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณยังต้องไปต่อนะถึงช่วงนี้อาจจะไม่คุยกันเงียบหายไปแต่พอช่วงจังหวะหนึ่งจะติดต่อกลับมาจะพูดคุยกับคุณเพราะว่าพี่หมอเห็นพลังงานแล้วมันไม่ได้จบเพียงเท่านี้มันยังต้องไปต่ออย่างแน่นอนค่ะนะคะไม่ได้แบบจบกันง่ายๆเลยทีเดียวมาดูใบที่4ค่ะ ใบที่ Empress นะคะพี่หมอเห็นพลังงานว่าเขาก็พยายามที่จะปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นก็แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันอึดอัดใจมันมีปัญหาต้องคุยต้องเคลียร์และเปิดใจกันบางทีคุณต่างคนต่างไม่เข้าใจในความรู้สึกของกันและกันเพราะคุณไม่คุยกันที่ผ่านมา พอมีปัญหาหน่อยก็หลีกเลี่ยงที่จะเงียบหลีกเลี่ยงที่จะหนีมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นยังไงคุณต้องไปต่อคุณตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหันหน้ามาคุยกันเถอะค่ะยังไงก็ต้องไปต่ออย่าอยู่กันแบบอึดอัดใจเลยไปต่อก็ต้องอยู่แบบให้มันสบายใจสุขกายสุขใจเพราะฉะนั้นปัญหาตรงไหนต้องคุยถึงรู้ว่ามันจะมีความคิดเห็นที่ต่างแต่คุณต้องเคลียร์ใจต้องปรับความคิดเห็นให้มันตรงกันทัศนคติให้มันตรงกันเข้าใจไหมต่างคนต่างเงียบต่างคนไม่พูดคุณไม่พูดเขาก็ไม่พูดก็ไม่ได้เกิดผลดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องเกิดความขัดแย้งโต้แย้งแต่มันต้องเกิดความเข้าใจเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจที่จะพูดหรือตกลงคุยกันเถอะค่ะนะคะมาดูใบสุดท้ายผลสรุปเลยนะคะ เห็นไหมขึ้นไพ่ Wheel of the Future เป็นวงล้อนะคะ คุณจะห่าง คุณจะหาย คุณจะเงียบ คุณจะแยก คุณจะย้ายไปยังไง ไพ่วงล้อหมายถึงการบรรจบพบเจอคุณก็จะกลับมาเจอกัน คุณก็จะกลับมาดีกัน เพราะฉะนั้นในช่วงที่คุณแยกกันมันเหมือนเป็นการเสียเวลาเปล่าแล้วก็เสียความรู้สึก เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ตรงใจไม่ตรงจุด คิดเห็นไม่ตรงกันก็ต้องปรับนะคะ เพราะคุณยังต้องไปต่อดีไม่ดีพี่หมอเห็นพลังงานว่าเหมือนเป็นคู่ด้วยนะ ที่จะต้องกันไปเรื่อยๆ แต่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมีแต่ความขัดแย้งอึดอัดใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องปรับค่ะ เพราะยังไงคุณก็เลิกกันไม่ได้ยังห่วงยังอะไรมีอะไรที่พันธะผูกติดกันอยู่บางคนก็เรื่องหนี้สิน บางคนก็เรื่องบุตรเรื่องลูกก็เข้ามาพัวพันกันไปจากกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นปรับความเข้าใจกันและอยู่กันให้มีความสุขนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นพลังงานนี้และกำลังเจอสถานการณ์อย่างที่พี่หมอบอกนะคะลองเอาเทคนิคและวิธีนี้ดีๆนะคะ ไปปรับใช้ดูนะคะ ก็นะคะ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องความรักและเจอรักที่ดีต่อใจและความรักให้มันปรับเปลี่ยนพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้ชอบฝากไลค์ฝากแชร์แล้วฝากกดติดตามด้วยและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ